มากันที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมแล้วสำหรับการจัดงานประเพณีเดือนยี่เป็งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ผู้บริหารองค์กรปกครองภาครัฐภาคเอกชนร่วมแถลงข่าวความพร้อมการจัดงานในปีนี้ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 7-9 พฤศจิกายนในแนวคิดความสุขแห่งสายน้ำปิงนครามหานทียังคงไว้ซึ่งจารีตประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามมีการประกวดขบวนกระทงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดแสดงโคมล้านนานับหมื่นดวงพร้อมประดับไฟแสงสียามค่ำคืนสว่างไสวทั่วเมืองเชียงใหม่บริเวณ5ประตูเมือง4แจ่งและครั้งแรกกับเทศบาลยี่เป็งเชียงใหม่บนโค้งน้ำแม่ปิงที่ยาวที่สุด6ท่าน้ำกับอีกหนึ่งสายน้ำชัยมงคลรวมโดยกิจกรรมทางวัฒนธรรมอีกมากมายตลอดการจัดงาน
ลอยกระทงมีทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย แต่ถ้านึกถึงลอยกระทงและนึกถึงยี่เป็งด้วยเนี่ยต้องมาที่เชียงใหม่ นี่คือไฮไลท์ทั้งคนเชียงใหม่เนี่ยออกมานอกบ้านมาลอยกระทงมาร่วมกิจกรรมยี่เป็งกันหมด แล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งจากชาวไทยและต่างประเทศเนี่ยอยากมา คนเชียงใหม่พร้อมต้อนรับพร้อมดูแลจะประทับใจและอยากกลับมาเยือนเชียงใหม่เราอีกครับ